วันนี้เราได้มารีวิวไร่อ้อยของพี่น้อยพรหมพร
ครับผม
นะก่อนหน้านั้นนะครับ อ้อยของพี่พรนั้นมีปัญหาในเรื่องของอ้อยโทรม
ครับ
อ้อยโทรมในเรื่องของการที่ใช้ฉีดยา
ฉีดยาคุมหญ้าครับ
ฉีดยาคุมหญ้านะฮะแล้วมีปัญหากับอ้อยนะครับ
ครั้งนั้นเนี่ย อ้อยนี่สุดยาจะตายอยู่แล้วครับ
ครับผม
แทบจะไถทิ้งครับ
อืม
พอลองดูก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับไม่น่าเชื่อครับ
หนึ่งหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเท่านั้นดูผลลัพธ์ครับวู้อย่างนี้เลยครับ
ครับ ครับ
ผลลัพธ์อย่างนี้ครับเพื่อนๆใช่
อ้อยแตกแตกหน่อดีมากครับ ใบเขียวตั้งครับ หนา
เออ
ไม่น่าเชื่อครับ
แต่ผมสังเกต
ครับ
สังเกตอ้อยนะฮะ
ครับ
จะมีแปลงด้านข้าง
ครับ
และของพี่น้อย
ครับ
คือความเปลี่ยนแปลงครับเพื่อนๆครับ ชัดเจนสุดกล้องครับแผนในฝั่งนู้นได้เลยฮะ แผนได้เลยครับ ไปเลย ชมเลยครับ ชมเลยฮะ ฝั่งโน้นจะไม่ได้ใช้ โฟร์ทรี ต้องให้พี่น้อยอธิบายแล้ว
ครับ
ว่า
ครั้งแรกก็แปลงแปลงนี้ครับ เขียวของผมนี่ครับ
อ่า
เพราะว่าของผมเนี่ยสุดยา แปลงนี้จะเขียวมืดเลยครับ
อ่า
แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ของผมอะแซงไปแล้วครับ
ปัจจุบันนี้ต้องแพลนกลับมาที่นี่ฮะต้องแพลนกลับมาของเรา อ่า แพลนกลับมาไล่ของพี่น้อยพรหมพรแล้วนะครับเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นแบบอุ๊ยมันเห็นชัดเจนมากๆนะชัดเจนมากๆต้องโบเจนอย่างนี้เลยนะครับเราฉีดพ่นอย่างไรพี่น้อย
ครับ ครับ
ฉีดพ่นอย่างไร
ก็ ฉีดพ่นฝอยธรรมดาเนี่ยครับเหมือนเราฉีดฮอร์โมนทั่วไปนะครับ
ธรรมดา แล้วใช้ปริมาณเยอะไหมครับ
อ่าหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
พูดถึงหนึ่งช้อนเพื่อนๆจะบอก
หนึ่งช้อนชงกาแฟเล็กๆอะครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่า โอ้ยอะไรมันจะ
มัน
อะไรมันจะ
มันเกิดปาฏิหาริย์นะฮะ
ขนาดนี้ครับ พ่นไปสองครั้งครับ
สองครั้งเอง
มีขุยไส้เดือนขึ้นครับ
มีขุยไส้เดือนภาษาโคราชขุยไส้เดือนนะ
เออ
<laughs> อย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้อยครับสำหรับชาวเกษตรกรนะฮะ